สวัสดีครับ Top 10 Thailand วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักยอดนิยมตลอดกาลค่านิยมหลักแสนหลักล้าน ใช่ว่ามีเงินล้านแล้วจะหาซื้อกันได้ง่ายๆนะครับ เพราะหายากมากๆมาเริ่มกันที่อันดับ 10 หลวงพ่อคล วัดปางแซะ ประเทศมาเลเซีย ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญพุทธาคม ศึกษาเล่าเรียนมาจากหลายสำนัก โดยเฉพาะสำนักเขาอ้ออันมีชื่อเสียง วัตถุมงคลของท่านมีชื่อเสียงและรู้จักกันเป็นอย่างดี นิยมเรียกกันว่าพระปิดตาบางแซะ ที่สร้างจากเนื้อว่านผสมผง มีรักเป็นตัวประสาน สร้างเมื่อประมาณพ.ศ. 2480 วรรณะพระปิดตาบางแซะ มีสีน้ำตาลเข้ม บางองค์เกือบดำ ส่วนใหญ่จะปรากฏรอยจานอักขระตลอดทั้งองค์ และปรากฏร่องรอยของมีคมปาดแต่งละเอียดเพิ่มเติม ภายในองค์พระจะมีกระดาษสาลงอักขระบรรจุอยู่ภายใน มีด้วยกันหลายพิมพ์ครับ ได้แก่ พิมพ์มีหู พิมพ์ไม่มีหู และพิมพ์สองหน้าเป็นต้น ซึ่งปัจจุบันหาชมของแท้ๆของท่านได้ยากมากครับ เพราะใครมีก็ต่างหวงแหน และเก็บไว้เป็นสมบัติกันทั้งนั้น อันดับที่ 9 หลวงปู่ภูวัดอิน บางขุนพรหม กรุงเทพ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีศิษยานุศิษย์มากมาย ท่านได้จัดสร้างพระพิมพ์สมเด็จสืบทอดจากอาจารย์ของท่าน สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เชื่อกันว่าพระเนื้อผงสมเด็จและพิมพ์ต่างๆของท่าน มีส่วนผสมของผงวิเศษท่านเจ้าประคุณสมเด็จอีกต่างหาก พระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ภูมีด้วยกันหลายพิมพ์ ทั้งประเภทพิมพ์สามเหลี่ยม พิมพ์สี่เหลี่ยม และพิมพ์สองหน้า โดยเฉพาะประเภทพิมพ์สองหน้าจะมีทั้งแบบพิมพ์พระปิดตาสองหน้า พิมพ์ลีลาหลังพระปิดตา และพิมพ์สมเด็จหลังพระปิดตาเป็นต้น ปัจจุบันหาชมได้ยากเช่นกัน เพราะของแท้ๆมีจำนวนไม่มากนัก รวมถึงผู้ที่มีไว้ในครอบครอง ก็ต่างหวงแหนและนำมาใช้แทน พระสมเด็จ วัดระฆังหรือบางขุนพรหมได้เช่นกัน อันดับที่ 8 พระปิดตา หลวงพ่อแย้มวัดด่านสำโรง จังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อแย้มวัดด่านสำโรง เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเกียรติคุณโด่งดังของจังหวัดสมุทรปราการ วัตถุมงคลที่ท่านจัดสร้างมีอยู่มากมายหลายแบบ แต่ที่โด่งดังรู้จักแพร่หลายและมีค่านิยมสูง เห็นจะได้แก่ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักจุ่มรัก แล้วทำการปิดทองไว้อีกชั้นหนึ่ง พุทธลักษณะสำคัญพระปิดตาหลวงพ่อแย้ม องค์พระประทับนั่งปางสมาธิเพชร พระเพลาไขว้กันเป็นเลข 8 พระหัตถ์ทั้งสองด้านยกขึ้นปิดพระพักตร์ ขอบข้างมักจะเหลือพื้นที่เป็นปีกเล็กน้อย มีความสวยงาม เรียบง่าย เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นที่เสาะแสวงหาของคนทั้งในและนอกพื้นที่ ที่ทราบดีถึงกิตติคุณกิตติศัพท์ของพระปิดตาหลวงพ่อแย้มวัดด่านสำโรงองค์นี้ ปัจจุบัน แทบจะไม่เหลืออยู่ในตลาดพระให้เราเห็นอีกเลย อันดับที่ 7 พระปิดตาหลวงพ่อโตวัดเนินสุทธาวาสจังหวัดชลบุรี เป็นพระปิดตาอีกสำนักหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมสูงของจังหวัดชลบุรี สร้างจากเนื้อผงพุทธคุณคลุกลักจุ่มลัก มีทั้งแบบเนื้อละเอียด วรรณะอูมเหลือง อมน้ำตาล และแบบเนื้อหยาบ ใช้รักโขลกผสมกับผงพุทธคุณ มีด้วยกัน3พิมพ์ดังนี้ 1. พิมพ์นิยมเข่ายก 2. พิมพ์นิยมแข้งขีด 3. พิมพ์นิยมแข้งซ้อน พระปิดตาทั้ง3พิมพ์นี้ ด้านหลังส่วนใหญ่จะเป็นแบบหลังเบี้ย แบบหลังยันก็มีสร้างแต่พบน้อยกว่า ปัจจุบัน หาของแท้ชมได้ยาก เนื่องจากพุทธคุณที่โดดเด่นทั้งทางแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี และ พุทธคุณทางด้านโภคทรัพย์เมตตามหานิยมเป็นที่เลื่องลือ ปัจจุบัน มีผู้ทำเลียนแบบพิมพ์ทรงของท่านออกมาเป็นจำนวนมาก การเล่นหาเช่าซื้อจึงจำเป็นต้องศึกษา ทั้งพิมพ์ทรงและเนื้อหาโดยละเอียด อันดับที่ 6 หลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี หลวงปู่ยิ้มจันทโชติ พระอาจารย์ใหญ่แห่งภาคตะวันตก หรือที่ทุกคนขนานนามท่านว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง ท่านมีศิษยานุศิษย์ที่มีชื่อเสียงมากมาย อาทิเช่น หลวงปู่ใจวัดเสด็จ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม และท่านยังเป็นพระอาจารย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อีกด้วย ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้มากมายหลายชนิด มีทั้งตะกรุดโลกธาตุที่ภายหลังศิษย์ของท่านหลวงปู่ใจนำมาจัดสร้างจนเป็นที่เลื่องลือในพุทธคุณ และยังมีเสือแกะ ลูกอม แต่ที่สำคัญที่หลายคนรู้จักหลวงปู่ยิ้ม ก็คือพระปิดตาที่สร้างจากเนื้อผงพุทธคุณ มีด้วยกันหลายพิมพ์ดังนี้ 1. พระปิดตาพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์ชลูด แต่ชาวบ้านมักเรียกว่าพิมพ์ยืด 2. พระปิดตาพิมพ์สังกจาย บางท่านเรียกว่าพิมพ์พุงป่อง หรือพิมพ์อุ้มท้อง 3. พระปิดตาพิมพ์แข้งซ้อน บางท่านอาจเรียกว่าพิมพ์ต้อหรือพิมพ์แจกแม่ครัว 4. พระปิดตาพิมพ์เข่าบ่วง และ 5. พระปิดตาพิมพ์ขัดสมาธิเพชร ทุกพิมพ์ของท่าน มีพุทธคุณเด่นทางแคล้วคลาดคงกระพัน และอุดมไปด้วยโภคทรัพย์ ซึ่งหลายคนเสาะแสวงหา เนื้อหามวลสารของท่านนอกจากมีผงคลุกรักแล้ว ยังมีเนื้อของลังหมาล่าที่ต้องขึ้นที่ตาของพระพุทธ เป็นเคล็ดโบราณที่หลวงปู่ยิ้มนำมาจัดสร้างในพระพิมพ์ของท่านด้วย อันดับที่ 5 พระปิดตาหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท หลวงปู่สุขเกสโล หรือพระครูวิมลคุณากร แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่แก่กล้าและเชี่ยวชาญพุทธาคมในทุกรูปแบบ แม้แต่เสด็จเตี่ยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ยังให้ความศรัทธาเลื่อมใสฝากองค์เป็นศิษย์ วัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขมีมากมายหลายแบบ และล้วนได้รับความนิยมของนักนิยมพระเครื่อง สำหรับพระปิดตาเนื้อผงของท่าน มีด้วยกันหลายพิมพ์หลายแบบ แต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดได้แก่ พระปิดตาพิมพ์พุงป่อง และพระปิดตากรมหลวงชุมพรเป็นต้น พระปิดตาหลวงปู่ศุขสร้างจากเนื้อผงพุทธคุณวิเศษ คลุกลัก มีหลายวรรณะ อาทิเช่น สีดำ สีน้ำตาลไหม้ สีเทา และประเภทวรรณะขาวก็มีแต่อาจพบน้อย ปัจจุบันนักนิยมสะสมพระเครื่อง ต่างหวงแหนพระปิดตาหลวงปู่ศุขเป็นอย่างมาก เนื่องจากประสบการณ์ที่รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆ และเรื่องของโชคลาภก็มีให้เห็นอยู่มาก รวมถึงปัจจุบันหาพบของแท้ได้น้อย อันดับที่ 4 พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อผง ที่ได้รับความนิยมสูงอีกสำนักหนึ่ง พุทธลักษณะองค์พระ เป็นพระพิมพ์ลอยองค์ ประทับนั่งปางสมาธิราบ ยกพระหัตถ์ทั้งสองข้างขึ้นปิดบริเวณพระพักตร์ มีทั้งประเภทเนื้อผงคลุกลักจุ่มลัก และเนื้อผงจุ่มลัก ส่วนผสมในเนื้อพระประกอบด้วย ผงพุทธคุณมหาโสรสมงคล ผงพุทธคุณไตรสรณคม ผงพุทธคุณอิติปิโส ว่านเครื่องยา ชันยาเรือ และรัก เป็นต้น พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงมีด้วยกันหลายพิมพ์ดังนี้ 1. พระปิดตาพิมพ์ชลูดใหญ่ เดิมนิยมเรียกกันว่าพิมพ์ว่าวจุฬาใหญ่ 2. พระปิดตาพิมพ์ตะภาพ เดิมนิยมเรียกกันว่าพิมพ์ว่าวจุฬาเล็ก 3. พระปิดตาพิมพ์พนมมือหน้าเดียวหลังเรียบ 4. พระปิดตาพิมพ์พนมมือสองหน้า ปัจจุบันหาพระของท่านได้ยากมากแล้ว เพราะไม่ค่อยจะมีผู้ที่ยอมปล่อยให้ออกมาเช่าหากัน ใครมีต่างก็หวงแหนกันไว้ให้ลูกหลาน อันดับที่ 3 พระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาด จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงปู่จีนเป็นพระสงฆ์ยุคเก่า ซึ่งประวัติของท่านลางเลือน และไม่มีผู้ใดบันทึกเอาไว้เป็นอักษร แต่จากการเล่าสู่กันฟังจากรุ่นสู่รุ่น ทราบว่าท่านเป็นพระธุดงค์มาจากประเทศกัมพูชา และมาปักหลักสร้างวัดอยู่ที่อำเภอท่าลาด จังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ พระปิดตาหลวงปู่จีนเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อผง ที่ได้รับความนิยมสูง มีมากมายหลายพิมพ์ สร้างจากผงเกสร108 รวมทั้งผงใบลานเผา มีทั้งประเภทเนื้อในสีน้ำตาลอ่อน มักเป็นเนื้อประเภทชุบลัก และประเภทเนื้อในสีน้ำตาลเข้ม มักเป็นเนื้อประเภทคลุกลัก พระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาด มีสร้างด้วยกันหลายพิมพ์ได้แก่ 1. พระปิดตาพิมพ์แข้งหมอนใหญ่ 2. พระปิดตาพิมพ์เศียรแหลม 3. พระปิดตาพิมพ์กลีบบัว 4. พระปิดตาพิมพ์ยอดบายศรี 5. พระปิดตาพิมพ์เม็ดกระบก 6. พระปิดตาพิมพ์ไม้ค้ำเกวียน และ 7. พระปิดตาพิมพ์เล็ก ซึ่งทุกพิมพ์ของท่านได้รับความนิยมจากผู้นิยมสะสมพระเครื่องเป็นอย่างมาก ปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นในท้องตลาด เพราะผู้ที่เก็บรักษาเอาไว้ต่างหวงแหน เพราะนับวันยิ่งหายากขึ้นทุกที อันดับที่ 2 พระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน กรุงเทพ เป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อผงที่ได้รับความนิยมสูงอีกสำนักหนึ่ง พุทธลักษณะองค์พระประทับนั่งปางสมาธิราบ พระบาททั้งสองด้านดูคล้ายนั่งพับเพียบ พระหัตถ์ทั้งสองด้านยกขึ้นปิดพระพักตร์ แต่พระกรด้านขวาจะยกเข็นข้อศอกสูงกว่าด้านซ้าย เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร รูปแบบพิมพ์ทรง พระปิดตาหลวงปู่ไข่ วัดบพิตรพิมุข หรือวัดเชิงเลนจะมีเพียงแบบเดียว แต่จะแตกต่างตรงปีกขององค์พระเท่านั้น เนื้อพระออกเป็นวรรณะเหลืองแก่หรือสีน้ำตาล ผิวจะถูกอาบมันหรือลงรักน้ำเกลี้ยงไว้ และบางองค์จะทำการปิดทองไว้บางส่วนก็มี สำหรับพุทธคุณของพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุข เทียบเสมอได้กับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเลยทีเดียว อันดับที่ 1 พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี สุดยอดพระปิดตาอันดับหนึ่งของเมืองไทย พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน เป็นพระปิดตาที่สร้างจากเนื้อผงพุทธคุณวิเศษ มักจะนำไปคลุกลักจุ่มลักเป็นส่วนใหญ่ ที่สร้างจากเนื้อชินตะกั่วก็มี พุทธคุณโดดเด่นทางเมตตามหานิยม ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ค่อนข้างเลือนลาง เพราะไม่มีการบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้ อาศัยเพียงคำเล่าขานกันปากต่อปากว่า ท่านเป็นชาวเมืองเพชรบุรี กำเนิดในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง อุปสมบทณวัดพระทรง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ภายหลังได้จาริกธุดงค์มาจำพรรษาที่วัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน มีด้วยกันหลายพิมพ์ ได้แก่ 1. พระปิดตาพิมพ์ใหญ่หลังแบบ 2. พระปิดตาพิมพ์ใหญ่หลังยัน 3. พระปิดตาพิมพ์ใหญ่หลังเรียบ 4. พระปิดตาพิมพ์กลาง 5. พระปิดตาพิมพ์เล็ก และ 6. พระปิดตาพิมพ์ลอยองค์ สำหรับพระปิดตาพิมพ์ลอยองค์ มีทั้งแจกที่วัดเครือวันจังหวัดชลบุรี และนำไปแจกที่วัดปากทะเลจังหวัดเพชรบุรี สำหรับพระที่ออกจากวัดเครือวันนิยมเรียกกันว่า พระปิดตาพิมพ์แลกซุง เนื่องจากเป็นพระที่มอบเป็นที่ระลึกสำหรับผู้ร่วมทำบุญบริจาคไม้ซุง เพื่อบูรณะวัดในสมัยนั้น สำหรับพระที่นำไปแจกที่วัดปากทะเลนิยมเรียกกันว่าพระปิดตาพิมพ์ปั้น และนี่คือ 10 สุดยอด พระเบญจภาคี พระปิดตาเนื้อผง หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ในคลิปหน้าเราจะมีเรื่องอะไรเด็ดๆดีๆ มาให้คุณชมอีก ติดตามได้ในช่องนี้ครับ Top 10 Thailand สวัสดีครับ